โอ้
ฟลามิงโก้อยู่เป็นฝูงสวยมาก
ไอ้ครับมีคอครับบางคนครับมีคอครับนี่ครับโอ้โหมีคอครับทุกคนครับ มีคอครับมีคอครับทุกคนครับมีคอครับครับไอ้ครับไอ้โก้ครับ
นี่พี่นกสวยไหมพี่นก
เลยครับโหอินโก้ครับโหครับทุกคนครับนะครับ
ชอบไหมลูกชอบไหมนี่นกนี่นกลูกนกนี่นี่
อินโก้ครับนี่ครับทุกคนครับโอ้โหนี่โก้ครับ
โอเคมาเด็กๆขึ้นรถ
หน้านกยูงนะเด็กๆขึ้นรถสีสีสีสวยมากเลยนะ
นี่ อันนี้เราเจอเป็ดเป็ดสีครับ
เหรอคะ
เป็ดสี
เป็นอะไรนะ
ข้างใน
ครับ อันนี้เป็ดย้ำสี
เอา มาครบทุกคนแล้วใช่ไหม
มาครบแล้วครับ
โอเคไป
นะครับ
โอ้ยมุม
ต่อไปเราจะไปดูอะไรกันดี
อืม
ดูหมี
ตรงตรงนี้มีมีนกแก้วไก่ฟ้าฝั่งนี้
อย่าดูหมี
นี่ฮะ
ดูหมี
นี่นี่เห็นล่านี่เห็นล่านี่เห็นล่า
นี่ไงอืม
นกแก้วนกเงือกนี่โซนนก
นี่โซนนกเปียเข้าไปดูไหมนกยุงขาว
อืม โอ้โหขอบคุณค่ะร่างกายเนาะ
ไอ้ปลา
เออ
โซนนก
ไอ้นกฟลามิงโก้สวยไหม
สวยมาก
สวยครับ
สวย สวยครับ
สวยเหมือนอาจารย์ไหม
สวยครัับ
สวยคร บ
เอ้ย
เอานะ
นี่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 นกอยู่ตรงคน
นกยูงข้ามถนน
ฮะ
เอ้ย
นี่ไงนี่นี่นี่นกอี
โอ้เปียเปียนกยูงข้ามถนน
อ้าว
นู่นเห็นนกยูง
นี่ครับ
เห็นนกยูง
ไหมนู่นนก
น้องโยนท่าน
เฮ้ย
นกยูงข้ามถนน
มาครับ
เฮ้ย
นี่นี่นกดีไหมสวยไหม
นี่นี่นี่
นี่นี่
อันนี้คือนก
นี่นกกระยางเห็นไหมนี่นี่สีขาวๆในกรงเห็นไหม
นกยาง
อืมอืม
อ้าว
นกกระเรียนดำ
ลูก
นกเรียนดำโอเ
อืม
ลูกเป็ดลูกเป็ด
ค
โอเค
ไป
นกเป็ดมา
นกกระเรียนดำนกยูง
โอเค ไป
ไ
ไปนักเรียน
เรา
ป
ไป
ครับ
อ่าติดเลย
อืมนี่
เด็กๆกินไอติมกันไหมเด็กๆกินน้ำบอสจอดร้านน้ำไหม
อืม ต้องกินน้ำแล้ว
ย่างย่างย่างถ้ากินตอนนี้เข้าห้องน้ำแน่
ยังยังยัง
ใช่
เออ
เออ
นี่เราจะติดตามนกยูงเราเห็นไหมเด็กๆนี่นักเรียนนักเรียนนี่นกยูง
นี่นกยุงนกยุง
อ่ะนกยูงอยู่นู่นข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปจอดตรงนู้นนะนี่
โอ้กลางโอ้โหกลางครับ
นี่ไงนกยูงสวยไหม
โอ้กวางกวาง
กลางโอ้โหกลางครับ
นี่นี่นี่
โอ้โหนี่
กลางครับ
นี่ไงนกยูงนี่ข้างถนนเห็น
นี่นี่
โอ้โหนี่ครับทุกคนครับ
ไหม นกยูงนี่ตรงนี้จะเป็นอะไรนี่
อันนี้ฮิปโป
เป็นลิงเป็นอะไรนะ
เนี่ยอันนี้โอ้
เป็นโซนลิง
นี่นกก็
ตรงนี้ก็นกอู้นี่นกนี่นกนกนก
มีนก
นี่นก
โอ้โหอะไรครับคนครับ
โอ้นกยูงใช่ใช่นกยูง
นกยูง
อ
อ๋อืนี่ของนกยูงนกยูงโอ้ดูเขาทำสวยมากเลย
ม
สวัสดีพี่โอนสวัสดี
อืม
โอ้โหอะไรครับคนครับ
แม่ลาเต้เด้อสวัสดีทุกท่านเลยครับ
อันนี้มีแอฟริกา buffalo
โอ้ยทำเหมือนถ้ำเลยเนี่ย
ถ้าเหมือนถ้ำเออมีนกอยู่
โอ้ยครับอยู่ครับ
อุ้ยเสืออะไรดิ
นี่ครับ
กำหนดกันยาร้อย
กวาง
กลางครับ
เด็ก
ไปดูไหม
กลาง
เรือครับ
ดูดูโอเคจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งอ่า โอเคอีอ้าวนู่นนกยูงเห็นไหมนกยูง
มันมันยุ่งนี่ไง
อืม ไป
อ่ะไปนี่ก่อนอ่าไปไปดูกวางตรงนี้นิดหนึ่ง
ๆควายป่าแอฟริกา
นี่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 คุยตรงนี้นี่
ดูกวางกัน
เอ้ยค่ายอ่านนี่ค่ายอ่านนี่ค่ายอ่านนี่
โอ้นี่ควายป่าแอฟริกา
ไปดูไปไปอ่า
ควายเนี่ยเหมือนเหมือนพี่นัทควายป่าแอฟริกาเหมือนเราเลย
เหมือนเราเลยเหรอ
แค่เราสองคน
ไหนเราอยู่ไหนน่ะ
มันอยู่ไกล
ขอจบคลิปแค่นี้ครับขอจบคลิปแค่นี้ครับทุกคนครับ
อืมเขากั้นไม่ให้ออกมา.